โอเคครับผมการสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันใน part ที่ 4 แล้วนะครับผมก็ใน EP นี้นะครับผมก็มีคอนเทนต์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะที่มีผู้เล่นนะครับผมหรือผู้ที่ติดตามผมนะครับเขาคอมเมนต์มาบอกว่าช่วยให้ผมเนี่ยแนะนำวิธีเกี่ยวกับการเก็บแต้มหรือการคำนวณแต้มจากการต่อสู้หน่อยนะว่าคำนวณอะไรยังไงนะครับคอนเทนต์นี้ผมมองว่ามันค่อนข้างน่าสนใจนะแล้วก็อาจจะมีประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่นะเวลาไปใช้แต้มต่อสู้กันนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตให้ดูจากการเล่นแบบสดๆเลยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวจะพยายามคำนวณให้ดูนะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นโหมด PVP อันนี้แล้วกันนะ ก็อย่างแรกครับผม อันนี้จะเป็น trick ที่ผมใช้นะครับผมคือผมจะใช้บ่อยๆนะก็คือ เวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเอาตัวละครนะครับผมตัวใดตัวหนึ่งที่มีเลือดเยอะที่สุดนะครับผมขึ้นมาเป็นตัวนำหน้านะครับในกรณีที่ผมจะไม่ใช้เจ้าพวก3ชีวิตนะครับเดี๋ยวผมจะเอาค่าพลังที่แบบ เอาประมาณแบบพวก super rare แล้วกันเนาะ โอเคอย่างในโหมด super rare เนี่ยจะมีตัวของเจ้าคาโปนะครับผมที่มีเลือด 1,200 damage 200นะครับผมจะเอาขึ้นมาเป็นตัวแทงนะก็จะไม่ได้สนเกี่ยวกับเรื่องธาตุอะไรผมจะมองที่ค่าพลังเป็นหลักนะครับแล้วก็จะเอาตัวที่เป็นตัวแบกนะครับผมไว้ตรงกลางหรือเอาไว้ตัวสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวนี้ครับผมอาจารก้านะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเอาเป็นตัวที่สามารถเอามาช่วยตัวที่เป็นตัวแบกของเราได้อย่างสมมุติว่าผมเอากินเนื้อมาเป็นตัวแบกใช่ไหมผมเอาเจ้าตัวที่มี damage 377เนี่ยเป็นตัวแบกไว้ตรงกลางอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมก็จะเอาเป็นตัวของนกนะครับผมมานะจะเป็นนกอีกตัวหนึ่งนะก็จะประมาณนี้ trick ง่ายๆของผมเลยก็คือตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งธาตุอะไรก็ได้นะครับผมที่มีพลังชีวิตเยอะๆอย่างในกรณีเงี้ยผมจะเอากินเนื้อมาเป็นตัวทำ damage หลักตัวแบกในทีมนะครับ ผมจะเอาตัวนกมาเป็นตัวสำรองช่วยเพราะว่าตัวนกเนี่ยมันจะมีส่วนในเรื่องของการ แก้ทางชนะทางกันเพราะว่าตัวกินเนื้อเนี่ยมันแพ้ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมแต่ว่าเจ้าสัตว์ปีกเนี่ยมันสามารถชนะทางเจ้าครึ่งบกครึ่งน้ำได้ถ้าเกิดเราเอานกมานะครับผมเราก็สามารถช่วยได้ในกรณีที่เราฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาหยิบตัวครึ่งบกครึ่งน้ำมาเราก็จะเอานกมาจัดการตัวครึ่งบกครึ่งน้ำได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเอาตัวกินเนื้อกับตัวนกมาเป็นตัวหลักกับตัวรองเนี่ยตัวที่เป็น ตัวเลือดของเราเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรเป็นตัวกินเนื้อหรือเป็นตัวนกนะให้ใช้เป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำหรือเป็นตัวกินพืชแทนนะเอามาแทงในช่วงต้นเกมนะครับผมที่หลักๆก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราหาห้องกันเลย
Okay.
เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูสัก 2-3 เกมนะครับถ้าเกิดเกมมันยื้อก็อาจจะสักแค่2เกมนะกันเอาให้มันเห็นภาพเนาะ ตอนนี้เราก็หาห้องก่อนนะ โอเค อันนี้เรา โอ้โห บอกเลยว่าไดโนเสาร์ผมค่อนข้างชนะทางแบบจัดๆเลยนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาได้เริ่มก่อนนะครับ ตอนนี้เขาจะมี1แต้มนะ โอเค แล้วเขาเลือกที่เปลี่ยนตัวครับ ตอนนี้เราจะมี2แต้ม เขามี0แต้มเพราะเขาเลือกเปลี่ยนตัวนะ ผมไม่มั่นใจว่าฝั่งเขาเนี่ยถ้าเขาอัดมา2แต้มใน turn หน้าเนี่ยเขาจะสามารถตีเราให้ตายได้หรือเปล่า1,200นะเพราะว่า damage 466เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะมันคูณ2มันจะเท่าไหร่นะครับผมมันต้องใช้การคำนวณนะเพราะฉะนั้นนะผมจะเก็บ1แล้วก็กัน1ครับกันเขาตีมานะเผื่อเขาตีมา2เนี่ยมันก็จะเข้าแค่466แล้วเราก็จะยังไม่ตายนะครับเราก็จะยังรับแทงได้นะในช่วงต้นเกมเนี่ยผมจะพยายามเก็บแต้มให้ได้เยอะที่สุดนะผมจะเป็นฝ่ายรับก่อน โอเคในกรณีอย่างเงี้ยคือเขาไม่ตีมันมีโอกาสที่เขาจะกัน2หรือเขาอาจจะเก็บ2เลยเพราะฉะนั้นนะครับผม เราค่อนข้างเสียเปรียบเขาเพราะว่าเราได้เริ่มทีหลังนะเราอาจจะต้องเก็บไป3แต้มนะครับอันนี้คือผมจะพูดในกรณีที่แบบว่า safe safe เลยนะไม่แบบไม่วัดใจไม่เสี่ยงดวงอะไรเลยนะเพราะถ้าเกิดเขามี4เขาตีเข้า4 turn หน้าแล้วเรากัน2เนี่ยมีโอกาสที่เราจะตายเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ3นะครับโอเคแต่ว่าเขากัน2ครับ โอเคแบบนี้ยังถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารอบนี้เขาจะตีไหม แล้วเขายังไม่ตีนะครับผมคือถ้าเกิดเขาตีมาเนี่ยเราจะคำนวณอะไรได้ง่ายมากแต่นี่เขาเล่นแบบว่าเขาเล่นเก็บเหมือนกับเรานะ อันนี้คือเราไม่สามารถเก็บแต้มได้แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาเก็บเนี่ย turn หน้าเนี่ยเขาจะมีประมาณ7แต้มนะครับผมจะต้องเก็บ3เลยวัดใจไปเลยนะโอเคแล้วเขากัน2นะครับผม โอเคทีนี้เขารู้แล้วว่าเขามีแต้มมากกว่าเรา2แต้มเพราะเรามีแค่3เขาอาจจะอัดมา5เลยถ้าเกิดเขาสามารถตีเราให้ตายได้ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเขาตีแค่4นะครับผม เรียบร้อยเราไม่รอดนะ ในกรณีอย่างนี้นะครับผมเขามีโอกาสที่อาจจะเก็บแต้มหรืออาจจะ ไม่เก็บอาจจะไปใช้ turn หน้าเลยเขาอาจจะมี5แต้มใน turn หน้าเลยแต่ว่าเราเอาชัวร์นะครับเราจะต้องตี3กันเขากันเอาไว้ก่อนแบบนี้แล้วเราก็อาจจะฝั่งดูนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา damage เท่าไหร่นะตัวที่กำลังจะมา turn ถัดไปตีนี้ครับเราเก็บ2แบบนี้ เราต้องดู damage ฝั่งตรงข้ามด้วยบางทีอาจจะต้องเก็บ3นะครับโอเคแล้วในรอบนี้ครับเขาเลือกที่จะกันก็ถือว่าเราแก้เขาได้ครับเราตีเผื่อ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย damage 170ตีเราไม่ตายแน่นอนจริงๆเรากัน2เนี่ยถูกละถึงต่อให้เมื่อกี้เขาเก็บแต้มมาเขาก็น่าจะตีเราไม่ตายอยู่ดี โอเคแล้วเขาเลือกที่เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ แล้วเขาตีมา3เลย แบบนี้เราตีเขาได้เลยครับ อันนี้เราไม่ต้องคำนวณอะไรแล้วเราชนะเขาแล้วครับตีไป2เก็บ4ครับผมแล้วเดี๋ยวก็ให้นกมาปิดเกมตัวสุดท้ายเอา ตอนนี้มันค่อนข้างง่ายนะครับผมอาจจะเล่นเชิงในเรื่องของการเก็บแต้มนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีตัวไหนแพ้ทางอะไรกันเลยนะ โอเค เราชนะเขาแล้วครับผมไม่ว่าเขาจะตีมาหรือเขาจะไม่ตีนะยังไงเราก็ชนะแล้วนะ โอเคแล้วเขาตีมาแค่1นะครับ เรายังไม่ตายด้วยซ้ำอ่ะเนี่ย ตอนนี้ตัวเราค่อนข้างที่จะชนะทางเขามากนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเลย เพราะเดี๋ยวไหนๆมันก็จะ cooldown แล้วเอาให้ได้เล่นทุกตัวนะครับแล้วก็อัด7แต้มไปเลย โอเค เรียบร้อยครับผมชนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการคำนวณแต้มนะตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลอะไรมากนะจะเล่นในเรื่องของการคำนวณแต้มซะมากกว่าเนาะว่ามันต้องคำนวณอะไรยังไงเดี๋ยวไปหาตาที่มันแบบว่า เจอตัวที่แบบแพ้ทางชนะทางกันนะจะได้เดือดๆหน่อยวิผมเกือบได้การ์ด rare เดี๋ยวผมขออนุญาตหาตัวที่มีเลือดเยอะๆนี่ผมเจอละตัวนี้ครับผมมีเลือด 1,900 ครับเป็นตัวกินพืชนะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่มาเป็นตัวแบกให้กับเรานะครับเดี๋ยวเราเอาเป็นบาริโอนิกตาบอดมาก็ได้นะนี่ damage 500แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่จะมาช่วยนะครับผมตัวของบาริโอนิกส์นะครับผมก็จะเป็นตัวนกมานะนี่ damage 500เหมือนกันอันเนี้ยคือบอกเลยว่า มีโอกาสแพ้สูงถ้าเกิดตัวกินพืชเราตายนะถ้าเกิดสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเขาเอากินเนื้อมาเนี่ยเราอาจจะแทงได้ไม่นานนะครับ แล้วว่าตัวที่เราจะเอามาเป็นตัวแบกเนี่ยคือเลือดมันน้อยทั้งคู่เลยนะเลือด900กับ907แต่ว่า damage หนักมากครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าฝั่งตรงข้ามจะหยิบเป็นตัวอะไร แล้วก็ค่อยมาคำนวณหาวิธีเอาชนะอีกทีนึงโอเค อันนี้ค่อนข้างดี เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเอานกขึ้นมาเป็นตัวแรกนะครับผมซึ่งตัวกินพืชเราเนี่ยมันชนะตัวนกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย turn แรกนะครับผมเราสามารถเลือกที่จะเก็บแต้มได้หรืออาจจะกันก็ได้เจ้า T-Rex Gen 2นะครับผมมันตีเราไม่ตายอยู่แล้วนะ turn หน้าผมเก็บ2ไปเลยครับ นี่ครับไม่ใช่ผมเก็บ1แต้มไปเลยนะเพราะว่ายังไงถึงต่อให้เขาเปลี่ยนตัวมาเนี่ยเขาก็ตีเราไม่ตายนะ T-Rex อ่ะ เดี๋ยวเขาเลือกจะใช้นกตีมาก็ได้นะเราก็จะเก็บแต้มได้ต่อครับแบบนี้ฉลุยฉลุย แล้วเขาเลือกที่เปลี่ยนเป็น T-Rex มาครับ damage 600ครับ แต่เขายังไม่ตีนะมีโอกาสที่เขาจะเก็บแต้มหรือเขาอาจจะกันนะครับผมให้เราคิดซะว่าให้เขาเก็บแต้มไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดเขาเก็บแต้ม turn หน้าเขาจะมี3เพราะฉะนั้นผมยังไม่ต้องการให้เจ้ากลัวกินพืชตายผมจะเก็บแต้มต่อผมจะเก็บ2แบบนี้ให้เขาเผื่อเขาตีมา turn หน้าเนี่ยตีมา3แต้มใช่ไหมความจะได้เข้าแค่1เราก็ยังแทงได้ต่อ ประมาณนี้เห็นไหมนี่เขาจะมี3แต้มเราจะกัน2ถ้าเกิดเขาตีมา3เนี่ยมันก็จะเข้าแค่1เราก็จะยังไม่ตาย ประมาณนี้ ดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อครับ เขาจะตีหรือเขาจะเก็บ โอเคแล้วเขาเลือกที่จะเก็บนะครับผมในกรณีนี้ถ้าเขาเก็บนะครับ ตัวเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6แต้มใน turn หน้านะครับผมเขาอาจจะเก็บ3ใช่ไหม เราจริงๆเราเก็บเรากัน4ได้ถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเชิงกับเขาต่อแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะมี6แต้มเขาก็มีโอกาสที่เขาจะตี6มาได้ แต่เขาเลือกที่จะตี5นะครับ ถ้าเขาตี5แบบเนี้ย ก็มีโอกาสที่ <laughs> turn หน้านะครับผมเขาจะเก็บ มาตีเราอีกได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะเล่นหลอกให้เขาสับสนว่าเราเป็นสายกันไปเลยนะผมก็จะเก็บไปอีก4แบบนี้ โอเคแต่เขาเลือกที่จะกันนะครับผมเขานึกว่าเราจะตีสวนนะ โอเคตอนนี้กลายเป็น4แต้มเท่าครับดูซิว่าเขาจะตีมาหรือเปล่าเขาแล้วแหละ แล้วเขาเลือกที่จะตีมาครับในกรณีที่เขาตีมาแบบเนี้ยเราจะสามารถเล่น trick แบบนี้ได้ครับคือผมจะกัน3เก็บ1แบบนี้ มันเป็นการตัดกำลังนะครับผมเดี๋ยวคอยดูนะตัดกำลังยังไง ถ้าเขาตีมา4โอเคอันนี้คือเขาตีมา4อีกแล้วนะครับผมในกรณีเนี้ยตัวของกินพืชเรายังรับ damage ได้อีกนะผมก็จะกัน3ครับเก็บ2เห็นไหมแต้มกันเราเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวดู ถ้าเขาตีมา4เนี่ยก็จะเข้าทางเรานะแต่ถ้าเขาไม่ตีเนี่ยก็ยากนิดนึงแล้วเขาตีมา4อีกทีหนึ่ง โอเคในกรณีนี้ครับผมเรานะครับ สามารถทำแบบนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวเจ้าบาริโอนิกมาก็ได้นะเอ้ยเอาตัวนี้มาโอเคเนี่ยบาริโอนิกตาบอดมาตี2แต้มครับ ตัวแทงเรายังไม่ตายเลยนะ แล้วฝั่งตรงข้ามตัวนกเขาตี damage 400เรากัน3แบบนี้ นี่ ไม่ตายไปเขาตีเขาอัดเราเขาโจมตีอย่างเดียวเรารอรับเรารอสวนอย่างเดียวเลยนะ โอเคเขาดูซิว่าเขาจะอัดมา4แต้มไหม โอเคแล้วเขาไม่อัดครับในกรณีที่เขาไม่อัดแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่เขาจะเก็บ2หรือเก็บอะไรก็แล้วแต่นะซึ่งตัวเราเนี่ยมันไม่พอสำหรับในเรื่องของการแทงนะเรามีเลือดแค่900ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาตีเลยมา2แต้มเนี่ยถ้าเรากัน4เขามี6อ่ะเขาตีมา6เราก็ตายนะเพราะฉะนั้นครับผมจะเก็บไปเลย4แต้มแบบนี้ เขากัน2เขามี2เห็นไหมแต่เขาจะตีเรามา6ครับเพราะเขาคิดว่าเราเล่นกันเขาเพราะเรากันเขามาตลอดเลยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาจะตี6หรือเขาจะตี5นะ มา แล้วเขาตีมา6แต้มจริงๆเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็กัน4ครับเธอได้เรามี8แต้ม ทีนี้ครับผมนี่ครับตัวแท้งของเราเลือดเหลือ120เนี่ยมีประโยชน์จัดๆครับยังไม่ตายด้วยนะขนาดโดนกินเนื้อมาไล่ตะปบตั้งหลายทีนะครับนี่เราอัดไปเลยครับ3 4ครับผมแล้ว turn หน้ายังไงครับเรา นี่ครับจริงๆเราจะการเล่นเชิงกับเขาต่อก็ได้แต่มันไม่จำเป็นแล้วเพราะเราชนะเขาแล้วนะครับนี่ ต่อให้เขาจะตีมาหรือเขาไม่ตีมานะครับยังไง turn หน้าเราก็ชนะเขาแล้วนะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่ยังอยู่เนี่ยคือเป็นตัวนกนะครับผมมันแก้ทางครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้วนะ โอเคแล้วเขาตีมา3แต้มครับเขาคิดว่าเรากัน2นะเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือเขาก็ต้องเลือกตีถ้าเขาเลือกกันเขาก็ตายอยู่ดีนะครับผม แต่ถ้าเขาเลือกตีมาเขาก็ไม่มีแต้มมากันเราอยู่ดีครับแล้วเราก็มี8แต้มนะครับนี่อัดไปเลย นะ นี่ครับผม โอเค เนี่ยนะครับผมก็จะเป็น trick เล็กๆนะครับเกี่ยวกับการคำนวณแต้มนะครับผมจากการต่อสู้ในโหมด PVP ซึ่ง trick เนี้ยมันสามารถใช้ได้นะครับผมทั้งในลีกใน rank เลยนะ จะเห็นได้ว่าไดโนเสาร์ของผมเนี่ยมันไม่ได้เก่งอะไรมากมายเลยนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยสามารถติดลีกรอบแบบว่าติดเพชรนะครับผมติดในลีกเพชรอะได้ทุกอันเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าผมอยากจะได้ไดโนเสาร์ตัวนั้นหรือเปล่านะครับผมคือผมได้มาตลอดนะใช้เทคนิคเนี่ยอาจจะดูช้าอาจจะดูเกมไม่ไวนิดนึงแต่มันชัวร์ในเรื่องของการชนะนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดแบบ โหมดเพชรอะลีกเพชรอะขั้นสูงสุดที่มันจะเก็บแต้มแข่งกันเนี่ยคือเราจะเจอไดโนเสาร์ที่มันมีค่าพลังเก่งๆกว่าเราเยอะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมเราจะต้องใช้ trick นี้นะครับผมในเรื่องของการต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามแล้วก็ต้องเล่นเชิงจิตวิทยากับเขานะครับผมก็สนุกนะส่วนตัวผมมองว่ามันสนุกนะใช้เวลานิดนึงแต่ว่ามันสนุกนะคือเนี่ยไดโนเสาร์ผมมีแค่เนี้ยแต่ว่าผมเนี่ยผมจะบอกเลยนะไดโนเสาร์ที่เป็นตัวหลักของผมนะที่ว่าใช้ในการลงลีกนะจะเริ่มตั้งแต่เจ้านกตัวนี้นะครับผมเป็นตัวแรกเราก็ เล่นมาจนถึงเจ้า Indominus Rex นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะสำหรับไดโนเสาร์ของผมก็ถือว่าค่าพลังถ้าตาม meta ปัจจุบันเนี่ยคือตัวมันอ่อนแล้วนะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ย คือเมื่อก่อนจะเก่งแต่ตอนนี้คือมันกากแล้วนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะทุกคนนะครับผมจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้กันนะ ก็หวังว่าทุกคนจะเล่นเกม Jurassic World The Game ได้สนุกยิ่งขึ้นนะ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็ มาคอมเมนต์กันได้นะ ถ้าเกิดเป็นคลิปที่คอนเทนต์น่าสนใจนะต้องทำคลิปอธิบายเดี๋ยวผมจะมาทำเพิ่มเติมให้นะ ส่วนใครที่กำลังหัดเล่นอยู่แล้วก็อยากได้วิธีอัพเลเวลไวๆเนี่ยก็พยายามทำ quest เหล่านี้ให้ได้เยอะๆนะครับผมทำ quest อะไรพวกนี้ที่มันบอกว่ามันจะได้ EP นะเนี่ยพวกนี้มันจะให้ค่า EP เรานะหรือจะเป็นการสร้างนะครับผม พวกนี้ก็ได้นะถ้าเกิดสมมติเวลเราอัพเนี่ยเราก็มีเงินใช่ไหมเราก็อัพไอ้พวกพื้นที่เนี่ยขยายพื้นที่เนี่ยมันก็ให้ EP เราด้วยนะหรือจะเป็นการสร้างพวกสิ่งก่อสร้างอะไรพวกนี้ก็ได้นะจริงๆสร้างสิ่งก่อสร้างพวกนี้มันก็ได้เงินเหมือนกันนะเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะเดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูแถวๆนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกมันได้ EP นะ ประมาณนี้อันเดียวแล้วกันเนี่ยเห็นไหมพอเราจิ้มปุ๊บมันจะได้ EP นะครับ เนี่ยมันก็สามารถเอามาอัพเลเวลให้กับตัวของเราได้นะก็เป็น trick เล็กๆสำหรับคนที่ต้องการปั๊มเลเวลโดยที่แบบว่าทำ quest ไม่ผ่านนะครับผมหรือไม่ต้องใช้เวลาและอยากอัพเวลไวๆนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับ